ไปจุดที่สี่นะฮะ จุดที่สี่เพื่อที่จะไป รอดูอาการก่อนว่า วันนี้วันอาทิตย์ที่หก มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่นะฮะ แถวยาวมากนะ นี่ก็มี คิว อาร์ code แสดงเอาไปยื่นให้พนักงาน ตามนี้เลย ตอนแรกว่าจะโหลดน้ำกินเยอะๆ เดี๋ยวแม่งปวดเยี่ยวเว้ย ก็เลยไม่กล้าโหลดเลยฮะ เยี่ยวแบบ เราต้องโชว์บัตรประชาชนนะฮะกับ คิว อาร์ code ถึงจะมาลงข้อมูลโควิดนะฮะ เราก็จะมาจุด ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะฮะ เนี่ยครับก็รอ วัดความดันนะฮะ โอ้โหนี่ฮะบรรยากาศด้านใน คนแม่งโคตรใหญ่เลย ครับ นี่ครับ
ชื่อคุณอะไรคะ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเคยได้รับวัคซีนอะไรมาก่อนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีมีโรคประจำตัวไหมครับ
เกล็ดเลือดต่ำครับมีผลไหมครับต้องดูใบไหมฮะ
อ๋อไม่เป็นไรครับมีเกี่ยวกับเกล็ดเลือดเนาะ
อ๋อ ครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อแพ้ยาแพ้อาหารไหมคะ
ไม่มีนะครับ
ไม่เคยเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อ๋อ ดันเบาๆนะฮะ
เบาเบา
ดันยาเข้าเบาๆนะกลัวกลัวมันปวด
อ๋อมันจะตึงๆเล็กน้อยเนาะเคยฉีดบาดทะยักไหม
ไม่เคยฮะ
มันจะปวดน้อยกว่าบาดทะยักถ้าคนเคยฉีดอะนะคะแล้วก็ อาจจะรู้สึกตัวรุมๆหรือมีไข้ก็ทานยาลดไข้ทุกหกชั่วโมง พวกพาราไทลินอลได้หมดนะคะ
ครับ
เน้นดื่มน้ำเปล่าเยอะๆเนาะแล้วก็งดชากาแฟเครื่องดื่มคาเฟอีนสองวันนะคะ
ออกกำลังกายได้ไหมฮะไม่ได้
ออกกำลังกายขอให้งดสักสองวันถ้าถ้าแบบอยากออกก็คือ
สองวันนะฮะ
เบาๆได้
ได้ครับ
แต่ว่าอย่าโหมเพราะว่าเดี๋ยวเกิดมีอาการหน้ามืดเวียนศีรษะไม่รู้ว่าจากวัคซีนหรือจากการออกกำลังกาย
งั้นเดี๋ยวผมพักสักอาทิตย์หนึ่งเลยเจ็ดวันเลย
ได้ค่ะแล้วก็สังเกตอาการกลับไปบ้านถ้ามีเอ่อคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะหรือท้องเสียมากกว่าปกติที่เราเคยเป็น
ครับ
ก็ให้หาหมอโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ
ได้ครับผมต้องนั่งรอ
ครับเดี๋ยวเชิญชาณรงค์ศักดิ์ไปนั่งสังเกตอาการเบื้องต้น สามสิบ นาทีนะครับพี่เดินตรงไปซ้ายมือจุดบริการที่
ครับ
สี่ ไปนั่งนั่งพักจนถึงเก้านาฬิกาเจ็ดนาที
ได้ครับ ได้ครับ
ถ้าไม่มีผลข้างเคียงกลับบ้านได้เลย แล้วก็เข็มที่สองนัดอีกทีวันที่
ครับ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนที่เอาใบนำนัดอันนี้มาด้วย
ครับ
เรียบร้อยครับ
มาที่เดิมใช่ไหมฮะถ้าเกิดนะ
ใช่ค่ะ
ผ่านจุดคัดกรองเหมือนเดิมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ เรียบร้อยฮะ เราก็ไปจุดที่สี่นะฮะ จุดที่สี่เพื่อที่จะไป รอดูอาการก่อนว่า หลังสามสิบนาทีนะฮะที่เขา เนี่ยระบุไว้เนี่ยว่ามีอาการอะไรข้างเคียงหรือเปล่า นะครับ เข็มเบอร์เล็กมากฮะไม่รู้สึกเลย
ซ้ายเลยครับผม
ครับผม ตรงไปนะฮะอยู่ซ้ายมือ รอดูอาการ ตอนนี้นะครับก็ ชนิดของ sinovac เข็มหนึ่งนะฮะได้ฉีดเรียบร้อยแล้ว เวลาครบแล้วฮะ ครบแล้วครับ ก็เจ้าหน้าที่
อะไรนะครับ
เปล่าครับ
มีอาการผิดปกติอะไรบ้างไหมครับ
ยังไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ นำใบนัดมาตามวันเวลาที่หมอกำหนดนะครับ
ครับ
แล้วก็ห้ามทานเหล้าทานเบียร์ ห้ามดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดทุกอย่าง ชากาแฟหนึ่งวันครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังการฉีดก่อนฉีดด้วยครับ
ครับออกกำลังกายก็เว้นไปก่อนเลย
ออกกำลังกายห้ามออกออกกำลังกายที่หนักครับ เบาๆได้
ได้ครับ
เว้นไปหนึ่งสัปดาห์ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
อาจารย์หมอพร้อมเพื่ออัปเดตด้วยนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะฮะสำหรับการมาฉีดวัคซีนเข็มแรกนะฮะ ที่สถานีบางซื่อนะฮะ เดี๋ยวก็ต้องเก็บดีๆ เรียบร้อยแล้วครับรอกลับบ้านใช่ไหมฮะ
เดินลงไปได้เลยค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ครับ ก่อนออกนะครับก็จะมีการตรวจ ตรวจใบนะฮะ ดู เนี่ยฮะ ก็จะดูใบนี้ ข้างนอกแม่งอย่างร้อนนะฮะบอกเลย โอเคฮะก็เข็มแรกก็จบภารกิจไว้เพียงเท่านี้ฮะ เจอใหม่เข็มสองนะครับเดี๋ยวระหว่างนั้นก็จะ เฝ้าติดตามนะครับ